ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันอังคารที่ 27 ธันวาคมนะครับสำหรับไต้หวันเมื่อวานเด่นศูนย์มานะครับ เจาะไม่มาต้องขออภัยนะครับ ก็รุ้นกันต่อเป็นวันที่ 2 นะครับ ไต้หวันจะลงกันในต่อ ก็ในเขาเรียกอะไร <laughs> ในตัวเมื่อ นะครับ ไม่มีหุ้นนะครับถ้าห่างเสียงมาปกติไต้หวันก็จะไม่ค่อยได้ลงนะครับ ไต้หวันส่วนมากก็เจอกันวันศุกร์นะครับ โอเคเข้าใจตรงกันเนาะก็ตามไปเบาๆก่อนแล้วกันครับ ไต้หวันเปิดที่บวกครับ 01906 ครับ 01906 ไต้หวันเปิด 10 แต้มด้วย จะเป็นอะไรอะไรจะมาเมื่อวานปิดตัวเปิดเลยนะครับ วันนี้ผมว่าตัวเปิดก็น่าจะมีความสัมพันธ์กันครับ ในสุดจากตัวเปิด 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ 3 คู่ที่ผมชอบนะครับ 09 96 ครับ 0996 เนาะ แล้วก็ 5946 นะครับ 5946 7360 นะครับ 7360 มัด0เข้าไปครับ 009 099 059 073 096 046 006 066 นะครับสำหรับไต้หวันเที่ยง 33.30 วินาทีรู้ผลครับ จะค้างที่ประมาณเที่ยง 25 โดยประมาณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนวันนี้ครับ สวัสดีครับ